เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงกันในส่วนของ คอนเทนต์นะครับ Pre-Season จุตินะบอสนะครับ คายนะไม่รู้จะจบหรือเปล่านะตัวที่สามนะครับ เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ไปเนี่ยผมอาจจะต้อง เอ่อจบ ประมาณวันจันทร์เนาะวันจันทร์เนี่ยอาจจะต้องคัดคนนะเพราะว่ามีคนที่ไม่ตีนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคนที่เข้ากิวมาแรกๆนะครับ ไม่ไม่ช่วยตีทั้งสามตัวเลย นะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์แล้วพวกนี้เดี๋ยวอาจจะต้องแจ้งนะต้องแจ้งนะว่าให้เวลาพรุ่งนี้วันหนึ่งให้ช่วยตี แล้วก็จะมีคนที่เข้ามาใหม่แล้วเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนๆที่กำลังซ้อมอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวที่สามนะครับ เหลืออยู่สี่สิบหกล้านเนาะ อีกเท่าไหร่ตีไปสี่สิบหกก็เหลือประมาณครึ่งทางไม่ใช่สี่สิบหกล้านนี่ห้าสิบ ห้าสิบสี่ล้าน ผมเหลืออีกสองดาบพรุ่งนี้ได้อีกดาบหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบหรือเปล่ามาลุ้นไปด้วยกันเนาะนะครับ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการตีแล้วกันที่นี่ใครที่อยากจะลองตีนะครับ ผมมีทีมมาแนะนำนะครับ ในเรื่องของการตี ของพี่คลายนะคุณก๊อฟซัดไปสิบเอ็ดแล้วนะคุณก๊อฟนะครับผมอยู่ที่อะไรนะที่สิบสองนะเพิ่งตีไปไม้หนึ่งนะฮะ ได้มาล้านสามอ่ะเดี๋ยวไปดูทีมฝึกกันนะครับ ฝึกก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลองตีจริงกันนะครับ ซึ่งใครที่มีเซอินนะครับ ซี หก จะได้เปรียบแล้วก็ใครที่มี เอ่อเวนดี้เนาะตัวตีบอสตัวใหม่มาจะได้เปรียบมากๆนะครับ จะทำ damage ได้ค่อนข้างสูงเลย ซึ่งนะครับเซตหลักที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นเซตกายภาพโจมตีเดี่ยวเนาะเพราะว่าบอสเนี่ยต้องตีเดี่ยวนะครับ อ่ะมาดูเซอินกันก่อนเนาะเซอินเนี่ยผมอัพ skill เต็มนะครับ แล้วก็ คีทำร้อยนะครับ เพราะว่า passive เนี่ยผมอัพไปด้วยก็เป็น สี่สิบเอ็ด บวกกับไป ห้าสิบเก้า ก็ร้อยพอดี critical damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ จุดอ่อนไม่ถึงนะฮะจุดอ่อนขาดอยู่ ขาดไหม อ่าจุดอ่อนผมขาดอีกนิดนึงก็ลุ้นเอานะครับลุ้นเอาแบบอ่า น้องน้องปอนน้องปอนบอกพี่อู๋ไปน้ำแดงน้ำส้มแล้วกันนะตาม ตามของใครนะเอ่ออพอลโลใจเนาะนะ <laughs> ก็ไปลุ้นน้ำแดงน้ำส้มกันว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ซึ่งห้องนี้มีลาเชล ลาเชลได้ยี่สิบสองนะจากจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ลาเชลผมอัพเป็น ซี สอง แล้ว เดี๋ยวไว้มารีวิว ซี สอง ลาเชลให้ดูด้วยนะครับ อ่ะก็ของประมาณนี้นะครับ เปิดให้ดูทีละชิ้นเลย หลายคนบอกว่าพี่เวลารีวิวช่วยเปิดทีละชิ้นหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่าใส่ยังไง ได้เลยครับผมนะอ่ะนะครับ ใส่ประมาณนี้ คีความใส่คีนะครับ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ แล้วก็พลังโจมตีแหวนเนี่ยคือเป็นแหวนที่ the best เลย ซีอย่างเดียวนะครับ มันได้ในเรื่องของ แต่จริงๆมันก็ดีแล้วนะ เอ่อบอส สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออันนี้ดีที่สุดที่ผมมีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมีสักวงหนึ่งแล้วเป็นจุดอ่อนอยู่ข้างล่างอาจจะดีมากนะครับ ต่อมาลาเชลครับผม ลาเชลนะครับ เอามาที่เรียกว่า buff จุดอ่อนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของกายภาพเบาบาง มีลดป้องกันนะครับ แต่ว่าต้องระวังนะเรื่องของการใช้ skill การแปะ buff แดงใส่บอสนะครับ อ่ะ อันนี้ผมใส่เป็น critical นะครับ แล้วก็ เอช พี ไว้ยืนช่องหนึ่ง เดี๋ยวมันยืนไม่ไหวตัวมันบางฮะ เดี๋ยวถ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจะทำเป็น ซี หก เนี่ยนะครับ เราจะสามารถทำเป็น damage อีกตัวหนึ่งได้เลย เพราะว่า stat มันจะหนาขึ้นนะครับ เนาะ แล้วก็เดลโลนครับ เดลโลนผมยังเป็นเซตทั่วๆไปเซตยำ speed ใครที่เดลโลนนะครับ อัพ skill หรือว่าเดลโลนแบบลูกรักเลยนะทำสัก ซี สอง ขึ้นเนี่ยใส่เป็นเซต damage เซตตีบอสได้เลยครับผมตัวนี้แรงฮะยิ่ง ซี หก นี่แบบโคตรแรงนะถ้าเกิดเอามาตีบอสนะครับ ลีน่านะครับ ลีน่าเซตเหมือนเดิมนะเป็นเซตเลือดนะครับเน้น heal นะครับแล้วก็ถ้าลีน่า ซี หก เนี่ยนะครับ จะลดลดเวลาที่กด buff เนี่ยนะลดป้องกัน สี่สิบเอ็ด แล้วก็ได้ความเสียหายเพิ่มนะได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็บิกิตเนาะบิกิต buff นะฮะจุดอ่อนนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ ลดป้องกัน ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับอ่ะ สัตว์เลี้ยงตอนนี้ผมทำเป็นขั้นสามนะศักยภาพสามนะแต่ว่าลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลงเจ็ดลงเก้านะครับเปลืองเหมือนกันอีลิน นะครับนี่คือทีมแรกเนาะ step การตีนะครับบอสเอ่อในส่วนของบอสไคเนี่ย skill ข้างหน้าเขาเนี่ย skill ข้างหน้าสุดเนี่ยมันจะขจัด buff ตัวเองเวลาที่ติด buff แดงยิ่งขจัดปุ๊บนะครับ เอ่อพอขจัดเสร็จแล้วนะ มันจะตีเราแรงขึ้นนะครับจุดระวังก็คือ เริ่มมาเนี่ยผมจะนะฮะ buff ก่อนแล้วก็ตีลาเชลนะครับแล้วก็รีบฟันเซอินปุ๊บ นะครับพอเขาล้างเสร็จอะไรเนี่ยเราก็จะมากดนะครับ skill บนนะ skill บนแล้วก็ skill ล่างก็ได้นะครับของเจ้า เดลโลนใครอยากทำได้ damage เพิ่มก็ทำเดลโลนแรงๆนะแล้วก็ buff ลีน่าก่อแตกแล้วก็รีบฟันครับผมนะแล้วก็จะวนอยู่ประมาณนี้ครับนะ ก็จะประมาณที่ผมเล่นนะมันแล้วแต่ว่าเซอินจะตีขนาดไหมถ้าตีขนาดด้วยเนี่ย ก็ประมาณไม่ถึงสามสิบ turn แต่ถ้าเกิดไม่ตีไม่ค่อยตีไม่ขยันตีเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณสามสิบนิดๆนะครับไม่ถึงสี่สิบ ทีมสองครับผมทีมสองเนี่ยผมใส่เป็น S นะครับ S ใส่แหวน S หน่อย S ยังไม่ได้ใส่แหวน เอาใส่อะไรเดีย อันนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปเลือกแหวนกันด้วยนะใครมีอำนาจก็ใส่อำนาจนะครับเดี๋ยวเราใส่แหวน S ดีๆเลยอะ เอา stat เอา stat นะครับใส่เอา stat S มายืนในส่วนของลดเกราะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีในเรื่องของ พายพายเนี่ยผมทำเป็นเซตแรงสุดเลยนะ สี่พันหกร้อย กายภาพเลยครับ พลังโจมตีหมดเลยนะครับเอามาแทง ถ้า skill บนนะครับ skill บนแรงนะยิ่งถ้าติดคีนะครับแต่ผมไม่ได้ทำสายคีผมทำสายกายภาพถ้าติดคี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ่งแรงกว่าเดิมอีกนะแล้วก็แหวนเนี่ยใส่เป็น ความเสียหายต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเนาะนะครับ ส่วน S ของไม่มีอะไรเลยนะของแค่เอามายืนเฉยๆยืน passive นะครับ skill ล่างก็ skill นี่นี่ skill เพ่งดับนะครับอันนี้ลดระยะเวลา debuff เนาะนะก็เรียกว่า ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันเป็น ซี ศูนย์ ไง ต่อมายูอีต้องมีตัว heal นะครับไม่งั้นยืนไม่ไหวเนาะนะครับ heal แล้วก็การ heal ของน้องเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ ความเสียหายนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ตัวต่อมาผมใส่เป็นซีกนะฮะซีกเนี่ย จะได้นะครับในเรื่องของ กายภาพ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าซีใคร ซี สอง เนี่ย เพิ่มกายภาพเป็นสาม turn นะครับใครที่ไม่มีซีก็ใส่ไอรีนก็ได้ครับผมสัตว์เลี้ยงตอนนี้ผมไม่มีบวกแล้วนะ <laughs> ผม ดิบๆได้ประมาณนี้เลยนะในเซรินะครับประมาณนี้การออก skill นะครับการออก skill ผมจะย่อก่อนอ่ะแล้วก็นิดนึงเอ้ยผมลืมเปิดของจูพี่ให้ดูเนาะ จูพี่นะครับถ้าใครอัพ skill ลงนี้ได้นะจะดีมากจูพี่ถ้าเกิดอัพ skill ลงนะครับ cri rate เนี่ยจะเพิ่ม cri น้องจะ buff cri ก่อนนะสี่สิบห้าเปอร์แต่ถ้าเกิดว่าอัพ skill ไม่ลงเนี่ยจะ buff สามสิบเจ็ดนะครับก็คือนั่ง กด skill ล่างปุ๊บนะครับ ก็จะ buff คีแล้วก็ยิง skill บนนะครับ skill บนก็เรียกว่าค่อนข้างแรงแล้วก็กลับมายิง skill ล่างเป็น damage ได้ใครที่ทำ สี่สิบสอง นะครับการ buff เนี่ย เป็นสิบสอง turn นะครับอืมฉะนั้นเนี่ยเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งแต่ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับอันนี้ของผมห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดก็ยังขาดคีอยู่นะครับถ้าเอาให้ดีเนี่ยตรงเนี้ย ต้องอัพให้ลงแต่หินผมหมดแล้วหินผมไม่พอแล้วนะ มันไปลงอันอื่นหมดไง <laughs> อันนี้ก็เพิ่มความเสี่ยง crit สี่สิบเปอร์นะครับอันนี้คืออัพแล้วนะ มันลงอันนี้ทำไมก็ไม่รู้ครับเนี่ยอืมถ้าลงอันนี้สวยเลยนะครับ ของเป็นแบบนี้นะความเสี่ยง crit สองชิ้นนะครับทำให้มันได้สองร้อยสี่สิบมันจะได้แรงๆ นะครับผมลองแล้วประมาณถ้า crit เยอะนะครับกับอย่างเงี้ยผมว่า ทำ crit damage เยอะๆดีกว่านะลุ้นนะลุ้นน้ำแดงน้ำส้มนะ ของอพอลโลใจเอานะฮะแล้วก็อันนี้เป็นของอุปกรณ์นะครับแหวนอำนาจนะครับใส่อำนาจนะถ้าไม่ใส่อำนาจเนี่ยอาจจะตัวแตกไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคายเนี่ย ไอ้ด่านเนี่ยนะห้องเนี้ยเป็นตัวที่แจก buff ค่อนข้างเยอะนะ buff แดงนะพอคายมันลบปุ๊บนะครับมันตีแรงเลยอ่ะเดี๋ยวไปลองฝึกดูนะว่าได้เท่าไหร่เนาะ ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องรออีกอีกรอบหนึ่งอะว่าที่เราจะตีแล้วเก็บแต้ม ไปแลกเอ่อการ์ดโอเซเว่นไนท์เนี่ยไอ้ skill เนี่ยฮะ เนี่ยห่วงโซ่นะครับมันจะกระจัด debuff ฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับเดี๋ยวเราใส่ไปเลย เนี่ยมันใช้ไปแล้วนะเราค่อยใช้ราเชลนะครับเดี๋ยวราเชลแปะแล้วก็เซอินสับเพราะว่าเซอินเนี่ยตีแรงตาม buff ด้วยนะแต่ buff แดงหรือว่า debuff นะ skill วนไวมากนะครับเราจะตีอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวดูเซอินผมตีเท่าไหร่ นี่เซอินตีคีอยู่แล้วนะถ้าจุดอ่อนก็แรงขึ้นอ่ะประมาณนี้เนาะ แล้วก็สับไปเลยครับผม นี่สิบ turn สี่แสนนะครับมันเป็น ซี หก ไงมันเลยแรงและ up skill ด้วยครับ อันนี้คือของที่ผมเท ดีที่สุดแล้วนะครับ ของใครไม่ถึงก็ตีไปเรื่อยๆนะเอาให้ได้สักล้านหนึ่งนะครับ สองห้องรวมกันให้ล้านหนึ่ง อ่าแล้วบอสจะใช้ skill พอดีนะครับเราปุ๊บเนี่ยเราจะ buff ลีน่าแล้วก็ฟันได้อีกรอบหนึ่งครับ เนี่ย skill จะประมาณนี้แหละถ้าเกิดคุณมีนะเดี๋ยวโหลถ้าไม่มีก็กดอะไรก็ได้ครับสองอันทิ้งไปก่อน ให้บอสมันใช้ skill ฮะให้คาอ่าให้คามใช้ skill แล้วก็เรากดนะ เนี่ยมันตีกันยังแรงอยู่นะครับ อันนี้จะฮิวก็ได้แต่ผมไม่ฮิวนะผมว่ามันเสีย turn นะครับ อ่ะสามสิบ turn นะครับผมจบห้องแรก อันนี้ damage อยู่ที่เซอินแรงไม่แรงอยู่ที่เซอินเลยนะครับมาห้องสองครับผมนะย่อไว้ก่อนนะ ย่อแล้วก็เกาะแตกครับผมแล้วก็เดี๋ยวเขายิงนะครับ ยิงเสร็จเรามาฮิวนะครับผมแล้วก็ยิงอีกรอบนึง step จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องตีจริงๆเหมือนกันไอตอนซ้อมมาดีนะตอนซ้อมแบบติดนู่นติดติดขี้ติดทุกอย่าง ยิงจริงไม่ค่อยติดเลยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวลองยิงดูนะเนี่ย skill น้องจะเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าน้อง buff คีไปแล้วนะครับปึ้ง อันนี้จุดอ่อนไม่ติดนะครับถ้าจุดอ่อนติดก็น่าจะแรงอยู่ อาจจะต้องฮิวสวนเพราะว่าเราเจ็บมากครับเจ็บหนักเลย อ่ะ heal แล้ว damage จะเพิ่มนะครับใส่ซิกซิกเนี่ยข้อดีคือ มี buff กายภาพแล้วก็ skill บนใน heal ได้ด้วยนะ heal ได้หน่อยนึงนะหน่อยนึงก็เอานะช่วงนี้อะไรได้เอาหมด เนี่ย คือถ้าติดจุดอ่อนมันก็ดีแหละนะครับหรือว่าใครที่แบบมีเวลาก็อาจจะฟาร์มของมาใส่มันแน่นขึ้น โหเป็นไงเรียบร้อยฮะ จะไปกันหมดแล้วทุกคนทีมผม <laughs> แรงเหลือเกิน เนี่ยคือ turn เหลือนะแต่โตจะยืนไม่ไหวแล้ว อันนี้อำนาจเด้งแล้วนะ แล้วอยู่อีชุบมานี่คือชุบมาแบบไม่ได้ตีนะแบบโดนคายซ้ำเหมือนเดิมนะครับอ่ะ แล้วก็ ยิงบนขอแรงๆทิ้งขอแรงๆทิ้ง ยิงโชว์คนดูหน่อยจูพี่ จูพี่ยังไงล่ะคะไปบักเอาให้ครับผมอ่ะได้ สิบสี่ เค นะครับอ่ะ skill ล่างครับผม เนี่ยจะวน skill อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ อันนี้คือตีทันบ้างไม่ทันบ้างนะก็คือตีไปแล้วครับ <laughs> เอาให้มันได้อะจริง มีอะไรก็ใส่หมดนะฮะเพราะชุบชุบมานานนะ ผมรู้สึกว่าชุบจะไม่ทันแล้วนะครับก็เลยไม่ชุบละก็ใส่เข้าไปเลยครับโอ้โหแล้วดูโซ่ฮะ มาคือรัวมากนะครับโอ้โหตายหมด <laughs> เนี่ยอีกนิดเดียวจะได้ล้านห้าแล้วนะนี่คือเต็มที่ของผมแล้วนะไปได้ประมาณขนาดนี้เพื่อนๆเนี่ยครับ หนึ่งจุดสี่ เอ็ม สำหรับพี่คายนะครับผมไม่รู้ว่า จะเพียงพอจบหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายคนก็คือเขาก็ไทโอเนี่ยตีไปแล้วนะเดี๋ยวคือรอบนี้ผมในคิวผมนะผมบริหารจัดการแบบนี้ ผมให้แต่ละคนเนี่ยนะครับที่ช่วยกันตีเนี่ย ผมทำตาราง spreadsheet ไว้แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยมันลงว่า ไทโอเนี่ยทำ damage ได้ดีสุดเท่าไหร่นะครับต่อรอบนะเอ่อหนึ่งครั้งเนาะตอนนี้เท่าไหร่แล้วคายเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไปซ้อมคาม่าอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันจะเป็นการเก็บคะแนนรอบหน้าเนี่ยผมจะได้วางแผนถูกว่าเฮ้ยรอบหน้าเนี่ยผมมียอนฮี ซี หก ถูกไหมผมอาจจะไม่ไปตีแทโอไม่ไปตียอนฮีเลยผมจะปล่อยคนอื่นไปตีแล้วผมจะมาตีคายให้จบนะครับ คือตัวผมเองอาจจะตีไม่จบหรอกผมอาจจะเอาดาบที่ผมต้องไปตีสองตัวเนี้ยนะครับมาลงกับคายคนอื่นจะได้มาช่วยเก็บได้อย่างน้อยๆเนี่ยรอบหน้าเนี่ยมันควรจบสักสามตัวหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันควรจบสักสี่ตัวนะครับเพื่อที่จะได้ของรางวัลเนาะถึงของมันสุ่มมาอาจจะแบบ ไม่ได้สวยหรูอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ดีแหละเออมันก็ดีกว่าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปดูตีจริงกันดีกว่านะครับ สำหรับพี่คายว่าถ้าตีจริงผมจะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ มาตีจริงบอกเลยว่า <laughs> น่าจะน้อยกว่าซ้อม ไม่รู้เป็นอะไรนะใครเป็นบ้างซ้อมแล้วได้เยอะนะซ้อมแล้วมันขยันนะ ตีจริงไม่ขยันเลยนะอ่ะ buff ไปก่อนระวัง skill นี้นะฮะใช้ เปิดมา buff แล้วก็ปานก นะครับแล้วก็ฟันได้เลยเนี่ยเขาใช้ไปแล้วนะมีเวลายี่สิบวิในการที่ บอสจะขจัดนะครับขจัดมาตีเราแรงกว่าเดิมอีกนะ นี่ครับ step จะประมาณนี้นี่นะ เหลือสามวิอ่ะเดี๋ยวผมสับเลย ถ้ามีตัวสัตว์เลี้ยงใหม่อ่ะดีกว่านี้นะทุกคนนะแบบตีได้แรงกว่านี้แน่นอนนะครับนี่ตีขนาดบ่อยๆก็ได้เยอะนะ เห็นไหมเขาใช้ไปแล้วนะครับเรา ตีตีนะครับ มันเร็วมาก skill มันเร็วมากทุกคนมัน ผมลองคำนวณผมลองนั่งตีอยู่หลายรอบแล้ว คือถ้าตัวประมาณนี้ผมใช้ step นี้นะครับจบค่อนข้างไวที่เหลือก็เรื่องของของแล้วนะบางคนของเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ เนี่ยต่างกันที่ส่วนนี้แหละ นี่เห็นไหมแต่ step มันจะประมาณนี้นะครับเห็นไหม เขาจะขจัด buff พอดีแล้วเกาะแตกแล้วก็ตีใหม่ครับผม นี่ครับ นะแล้วก็ห้าแสนไปไซอิน ไซอินยังไม่ได้ออกเลยฮะโดนสับอีกแล้วครับ อ่ะแล้วก็ ยี่สิบหก turn นะครับอืม อันนี้ผมแปะนกเลยนะ buff ก็ได้ครับ buff buff แต่จริงๆมันก็จะจบแล้วเนี่ย นี่สามสิบสอง turn นะตีขนาดน้อยสามสิบสาม turn เนาะเกินมาสาม turn นะครับ ตีขนาดน้อยไปหน่อย นะครับอันนี้ buff ก่อนเสียดายคีมันไม่ร้อยทุกคน skill มันหมดแล้วผมตี arena ผมเอามา up เกียงแล้วนะหิน <laughs> นี่ตัวม่วงนี่ผม up skill กับเกือบหมดแล้วนะตัวที่ใช้งานพวกใช้ตีบอสตีประสาทเนี่ยนะครับเพื่อกิวทั้งนั้น แล้วเป็นหัวกิวไงเราต้องทุ่มเทนะ <laughs> ไป เดี๋ยวยิงฮะ ต้องทำตัวอย่างให้กับลูกลูกกิวดูนะว่าเฮ้ยเนี่ยหัวกิวหัวกิวต้องทำเลยนะถ้าหัวกิวไม่ทำนะลูกกิวที่ไหนอยากทำถูกไหมเออต้องเป็นตัวอย่างที่ดีฮะนี่ แอบโม้เองฮะ โอ้โหพายผม พายแรงก็จริงนะแต่ไปไวมากฮะ อ่ะเดี๋ยวคิวอีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไหว ไอห้องนี้คือ damage แถมนะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ นี่ผมอุตส่าห์ลงทุนปั้นจูปี้เลยนะทุกคนนะเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ อ่ะ ฮิวหน่อยพี่คายไม่ใช่พี่คายขออภัยซีกซีกนี่ฮิวมาแล้วครับผมแล้วก็อันนี้คือถ้ามันลงแบบ ถ้ามันติดคีสักหน่อยนะ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้เล่นสายคีนะ เนี่ย skill ไม่ติดเนี่ย skill ไม่ติดคีนะครับติดเอ้ยไม่ติดจุดอ่อนขออภัย มันก็จะได้ประมาณนี้ ติดจุดอ่อนนะไม่คีนะครับ เมื่อกี้น่ายิงจูพี่ก่อนเนาะ จูพี่ตายไหม อ่ะล้านห้าทุกคน อันเนี้ย ดีขึ้นมานิดนึงนะ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ ก็ โดยเฉลี่ยเนาะนะครับ หนึ่งจุดห้า เอ็ม จะเรียกว่าประมาณนี้แล้วกัน หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าจะติดคริไหม จะติดจุดอ่อนไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่คริผมมันทำมา มันจะใกล้ๆติด ยังไงก็น่าจะติดอยู่ เรื่องของจุดอ่อนแหละ อาจจะมีไม่ติดบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แคปนิดนึง เอาไปให้น้องๆนะ แต่คิวผมน่าจะมีผมคนเดียวมั้งที่ ซี หก นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องของการจัดตัวนะครับ ส่วนไอเทมนะครับ ก็ลองกอคลิปดูได้นะครับ ผมพยายามเปิดให้ดูแล้วก็ ถ้าจูพี่ให้ดี อัพ skill นี้ให้ลงนะครับ จูพี่อัพ skill ลงหมดจะดีมาก แล้วก็ buff ก่อนนะ เวลาเล่น buff ก่อนนะครับ มันจะได้ buff สี่สิบห้า ถ้าเกิดอัพเต็มเนาะ สี่สิบห้า ทำอีกเท่าไหร่ คีสี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะครับ คุณทำคีห้าสิบห้าเอง ของผมห้าสิบเอ็ด ก็ใกล้เคียงแล้ว ถ้าเกิดว่าอัพ skill ลงเนาะ แล้วก็แหวนเนี่ยพยายามใส่อำนาจนะครับ ถ้าไม่อำนาจเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณไปใส่แหวนคีนะ คุณยืนไม่ไหวนะ ตัวแตกนะฮะ <laughs> แรงมาก เพราะ debuff เรามันเยอะนะห้องนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครที่มีสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นวินดี้ใส่เพิ่มเข้าไปจะเก่งกว่านี้อีกนะครับเราก็จะ boost damage คะแนนได้เยอะขึ้น ตอนนี้ก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยว ผมว่าน่าจะตีให้ดาบหมดแหละ อืม ถ้าดาบไม่หมดแล้ว ผมจะได้เอาของกลับมาโยกทำอย่างอื่น อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ